ครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจนะครับวันนี้นะครับร้านประทีปเจริญกิจนะครับจะมานำเสนอตัวนะครับเครื่องชงนะครับ เป็นเซตนะครับนะฮะจับคู่กับเครื่องบดนะครับตัวเครื่องชงนะครับจะเป็นรุ่น ซี อาร์ เอ็ม สามสองศูนย์ศูนย์ ซี นะครับ ตัวเครื่องบดจะเป็นตัวเครื่องบด แซด บี หกร้อย อี นะครับตัวนี้นะนะครับเดี๋ยวจะ test ระบบให้ดูกันว่าระบบเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวนะครับนะฮะเครื่องบดเครื่องชงนะครับเซตนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวจะสกัดตัวนี้ให้ดูนะครับมาดูเครื่องบดตัวนี้ก่อนนะครับเครื่องบดตัวนี้นะครับ
การสกัด
จะเป็นเฟืองนะครับห้าสิบเจ็ดมิลนะครับจะสามารถจุกาแฟได้ห้าร้อยกรัมนะครับมาสามารถตั้งหนึ่งช็อตสองช็อตได้ครับนะฮะ
อันนี้สองช็อตใช่ไหม
ครับผมสามารถตั้งได้ครับว่าสองช็อตหนึ่งช็อตเราอยากให้กาแฟมันหล่นมากี่วิกี่กรัมตั้งได้หมดเลย นะครับ นี่ครับ นะครับ มาส่วนตัวเครื่องชงนะครับ
กาแฟมันอะ
เป็นชื่อรุ่นนะครับ ซี อาร์ เอ็ม สามสองศูนย์ศูนย์นะครับสามารถตั้งหนึ่งช็อตสองช็อตได้เหมือนกันนะครับ
เอามาปิดคิว ถุงใหม่สองถุง โลกับโรบัสต้า ตัวนี้สองช็อตนะครับ
ตัวนี้เป็น double shot เห็นตัวชั้น crema ไหมครับนะฮะชั้นหนานะครับนะฮะ crema สวยนะครับนะ นี่ครับนะครับ
สีทอง
crema สวยมากนะครับ
ชงและ steam พร้อมกันได้เลยไหม
ได้เลยครับผมสามารถชงพร้อม steam ได้เพราะเป็นระบบสองหม้อต้มสองปั๊มน้ำครับนะฮะ สามารถชงพร้อม steam ได้เลยนะครับสบายๆนะครับชงได้วันหนึ่งหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วต่อวันได้สบายๆนะครับ นี่ครับตัวชั้น crema นะครับ หนามากนะครับเห็นไหมครับ crema เป็นสีเหลืองทองสวยมากนะครับส่วนตัวกาแฟที่ผม test เมื่อกี้นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับตัว blend นะครับอาราบิก้าโรบัสต้านะครับส่วนตัวนี้นะครับนะคั่วกลางค่อนเข้มนะครับนะตัวนี้เป็นโรบัสต้านะครับตัวนี้เป็นอาราบิก้านะครับสำหรับถุงสีขาวนะครับ ตัวโรบัสต้าจะเป็นถุงสีดำนะครับนะครับท่านไหนสนใจนะครับนะฮะนี่ครับ สแกนได้เลยนะครับนะฮะเพจนะครับนะฮะโรงคั่ว พี ดี Coffee นะครับนี่